สวัสดีครับ เสกจากช่อง Saekii22 ฮะวันนี้เรามารีวิวเจ้า nuphy Kick 75 นะ Mechanical Keyboard ใหม่นะครับผมเราชอบสีมันมาก ต้องขอพูดก่อนเลย เพราะว่าเราเป็นคนชอบสีแดง สีน้ำเงิน แล้วก็สีเหลืองอยู่ด้วยกันนะ ซึ่งตอนนี้มันอยู่ในคีย์บอร์ดตัวเดียวกันหมดนะครับนี่จะเป็นเหตุผลที่เราซื้อมา แต่เป็นคร่าวๆเนี่ยตัวนี้จะเป็นคีย์บอร์ดขนาด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตัดตัว numpad ออกไปให้มีขนาดที่กระทัดรัดมากยิ่งขึ้นนะฮะเหมาะสำหรับ workspace ที่มีพื้นที่จำกัดถ้าใครมีโต๊ะ สอง เมตรนะกว้าง สอง เมตรก็ไม่เป็นไรฮะสามารถใช้คีย์บอร์ดขนาด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลย หลังจากที่ตัดตัว numpad ออกไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีตัว knob เพิ่มให้ โดยปกติแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นการเพิ่มลดเสียงหรือว่าการ mute การเปิดเสียงนะครับ แต่เราสามารถปรับเปลี่ยนให้มันเป็นคำสั่งอื่นได้อย่างการซูมเข้าซูมออกอย่างนี้นะครับ ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยก็ดีไซน์มาน่ารักมากนะ ข้างหลังก็จะมีตัวกราฟิกที่บ่งบอกถึงตัวชื่อรุ่นก็คือ Retro นะฮะ น่ารักมาก แล้วก็มีตัวขาตั้งมาให้นะฮะอีกหนึ่งระดับนะครับ เพิ่มความเข้ามือมากยิ่งขึ้น มียางมาให้ด้วยนะฮะกันลื่น ในเรื่องของการเชื่อมต่อเนี่ย ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อได้ สาม รูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นแบบมีสายแบบบลูทูธหรือว่า สองจุดสี่ โดยใช้ dongle นะครับ ตัว dongle เนี่ยจะติดอยู่กับข้างหลังนะครับ มีช่องนะฮะ อันนี้ก็ดีนะฮะ ป้องกันการหายได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าบางรุ่นเนี่ยมาให้แต่ dongle แล้วก็ไม่มีที่เก็บนะครับ ก็ทำให้เราอาจจะลืมหรือว่าอาจจะทำหายบ้าง แต่ตัวนี้เรามีที่เก็บให้ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยมันก็จะมีแรงดูดของแม่เหล็กนิดนึงนะครับ ทำให้เราพอเราเสียบไปปุ๊บเนี่ยมันก็ได้อยู่ดูดเข้าไปเลยนะครับ อาจต้องใช้นิ้วในการกดให้มันเข้าที่มากยิ่งขึ้น ในด้านของการเชื่อมต่อเข้ากับตัว device เนี่ย ตัวนี้ก็จะมีสายมาให้เป็น ยู เอส บี C to ยู เอส บี A นะครับผม แล้วก็เป็นตัวเดียวกับที่เป็นตัวชาร์จแบตด้วย รองรับทั้ง Mac โอ เอส แล้วก็ Windows โอ เอส นะครับผม โดยสามารถปรับได้จากข้างหลังนี่ มันก็จะมีตัวเลื่อนให้ปรับนะครับ มีสามคำสั่งตรงนี้นะ ปิด แล้วก็การใช้สาย แล้วก็การใช้แบบไร้สาย ตัวนี้เคลมว่าถ้าเกิดไม่ใช้ไฟเลยเนี่ย เปิดแบบธรรมดาทั่วไปเนี่ย ก็จะอยู่ได้ถึง สามร้อยหกสิบ ชั่วโมง หรือถ้าเปิดแบบมี อาร์ จี บี เนี่ย ก็อยู่ได้ เก้าสิบ ชั่วโมงนะครับ แต่ออฟฟิศเราไฟสว่างมากนะครับ ก็เลยไม่ต้องใช้ไฟนะ ก็อยู่ยาวๆ สามร้อยหกสิบ ชั่วโมงนะครับ แต่เราเป็นคนขี้กังวลนะ ก็เสียบชาร์จทุกอาทิตย์ อันนี้เห็นไฟไหม ไม่เห็นเหมือนเดิม <laughs> มันมีไฟ มันมีไฟนะ ปรับได้หลายรูปแบบด้วยนะครับ ก็ปรับได้พื้นฐานเหมือนคีย์บอร์ดทั่วไปนะครับ วิ่งยังไง สว่างยังไงก็ปรับได้ ตัวโครงสร้างข้างในเนี่ยเขาเมาส์แบบ gadget นะครับผมแล้วก็มีตัวซับแผ่นเนี่ยข้างในอีกห้าชั้น เรื่องของสัมผัสแรกก็ นุ่มคีย์บอร์ดตัวนี้จะมีสวิตช์ให้เลือก สี่ แบบด้วยกัน ก็จะเป็น linear tactile แล้วก็ clicky แล้วก็มีแบบเพิ่มมาอีกอันหนึ่งก็คือเป็น linear แบบเสียงเงียบนะครับ ซึ่งผมก็ซื้อแบบเสียงเงียบมา ปกติผมใช้แต่ tactile ซึ่ง tactile เสียงว่าจะตอกตอกแตกแตกหน่อย โดยเราเอาไปที่ทำงานเนี่ย บางคนก็อาจจะมองแรงนิดนึง ซึ่งอาจจะรบกวนเขาในการทำงานนะครับ ผมก็เลยซื้อตัวแบบ linear เสียงเงียบมา คือมันยังมีเสียงอยู่นะ ไม่ใช่ว่าเงียบไปเลย แต่มันก็ยังเบากว่าตัวที่ผมเอาไปใช้ทำงาน เพราะว่านี่คืออันที่ผมเคยเอาไปใช้ที่ทำงาน ฟังเสียงนะ แล้วเวลาเรารัวพิมพ์เนี่ยมันก็จะเสียงดังมากนะครับ เราก็เลยแก้ปัญหาโดยการซื้อคีย์บอร์ดใหม่ <laughs> ไม่ได้ซื้อสวิตช์ใหม่ ไม่แต่ตัวนี้มันสวยไง ตัวนี้มันแบบว่าดีไซน์น่ารักดี ผมก็เลยถือโอกาส ซื้อทั้งคีย์บอร์ดแล้วก็ตัวสวิตช์ใหม่ด้วย พอเป็น Mechanical Keyboard เนี่ยมันก็ต้องสามารถปรับแต่ง คำสั่งของแต่ละคีย์ได้นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะต้องลงโปรแกรมต่างๆ ใช่ไหมเพื่อปรับแต่ง แต่ตอนนี้เราสามารถเข้าไปที่เว็บ NuPhy io นะครับเพื่อปรับเปลี่ยนตัวคำสั่งของแต่ละสวิตช์ได้เลย อันนี้สะดวกสบายมากๆนะครับ รวมถึง knob ที่เราเคยบอกว่าเราสามารถเปลี่ยนนอกจากจะเป็นการปรับเพิ่มลดเสียงแล้วนะยังเป็นการซูมเข้าซูมออกหรือว่าตามแบบที่เราทำงานได้เลย รวมไปถึงตัว macro ก็สามารถตั้งได้เช่นกันสำหรับใครที่เอาไว้เล่นเกมเนี่ยบางครั้งอาจต้องใช้ macro ในการกดปุ่มเดียวได้หลายคำสั่ง ตัวนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันครับ จากที่ใช้งานมาประมาณ หนึ่ง อาทิตย์ นะครับเอาไปใช้ที่ทำงานมาก็ต้องบอกว่าช่วงแรกเนี่ยมีการพิมพ์ผิดบ่อยกว่าเดิม อาจจะเป็นเพราะว่ารูปร่างของตัว keycap ที่เป็นทรงนี้นะครับ อันนี้ผมไม่เคยใช้เลย ปกติผมใช้แบบที่เป็นเหลี่ยมๆเทียบกัน นี่ปกติผมใช้แต่เป็นแบบนี้ แต่อันนี้มันเป็นทรงนี้ มันก็จะทำให้ตัวการวางนิ้วของเรามันแปลกไปนิดนึง รวมถึงว่าพอมันเป็น linear แล้วเนี่ยมันลื่นนะครับ การวางมือไม่ดีแต่มันอาจทำให้เราเผลอไปกดปุ่มข้างๆ โอเค นิ้วใหญ่ก็ส่วนหนึ่ง แต่หมายถึงว่า ถ้าเป็น tactile เนี่ยมันก็ยังมีโอกาสให้เรากดพลาดหน่อย เพราะว่ามันต้องลงลึก แต่เนี้ยพอมันลื่นแล้วเนี่ยมันก็ไปเลยนะครับ แต่ตัวเนี้ย ไม่ใช่เป็น linear แบบที่ลื่นขนาดนั้น มันจะมีแรงกดอยู่จะมีแรง force ลงไปอยู่ คือผมพยายามหาตัวที่เป็นสวิตช์ที่มันมีแรงกดมากหน่อย เพราะว่าเรารู้ว่าเราวางนิ้วไปละ บางครั้งเราเผลอแบบลงแรงไปทั้งหมดห้านิ้วอะไรอย่างเงี้ย อืม มันก็เลยต้องหาตัวสวิตช์ที่มันมีแรงกดมากหน่อยนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ให้แรงกดที่ค่อนข้างที่จะพอดีเลย คือไม่ได้แข็งมากเหมือนตัว tactile หรือ clicky แต่ก็ยังมีต้องออกแรงนิดหน่อยเพื่อไปกดตัวมันนะครับ ก็เลยคิดว่าตัวเนี้ย ค่อนข้างที่จะเหมาะ กับใครที่มีปัญหาเดียวกันกับเรา เรื่องเสียงก็หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีสายตามองน้อยลง <laughs> มันไม่เลยขนาดนั้นหรอก แต่เราคิดว่าเราใช้เสียงน้อยลงนะครับ มันทำให้ เอ่อ เราไม่เคอะเขินมากในที่ทำงาน เรื่องของไฟผมไม่ได้ใช้เลยนะ ไฟ อาร์ จี บี ผมปิดเอาไว้เพราะว่าที่ออฟฟิศสว่างมากๆนะครับ เรื่องแบตเตอรี่ตั้งแต่ใช้มายังไม่ได้ชาร์จเลยหนึ่งอาทิตย์ เนอะ ก็สามร้อยสิบชั่วโมง <laughs> เดี๋ยวรอดูว่ามันถึงไหม แต่อย่างที่บอกว่าเราเป็นคนขี้กังวลนะ ฉะนั้นก่อนกลับบ้านบางวันเนี่ยผมก็จะเสียบชาร์จไว้ก่อนนะ ตอนมาที่ออฟฟิศจะได้สามารถใช้งานได้เลย ก็ประมาณนี้นะฮะ ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับใครที่กำลังมองหาคีย์บอร์ดที่น่ารักนะครับ เรื่องฟังก์ชันก็ทั่วๆไปนะ มันก็เหมือนกับคีย์บอร์ด มันก็เหมือนกับ Mechanical Keyboard ทั่วๆไปนะครับ ที่มีฟีเจอร์ที่พื้นฐานทั้งเรื่องของการเปลี่ยนคำสั่งปุ่ม เรื่องของการเชื่อมต่อได้สามรูปแบบนะครับ แต่ตัวนี้น้ำหนักเบา อีกอย่างหนึ่งเลย ตัวนี้น้ำหนักเบานะครับ ถ้าเทียบกับตัวก่อนที่ เกือบหนึ่งกิโลมั้ง อันเนี้ย เออ อันเนี้ยมันเป็นอลูมิเนียมล้วน ทั้งนั้นมันก็จะค่อนข้างที่จะหนัก แต่อันเนี้ยมันเป็นพลาสติกนะครับ อาจจะให้เสียงเท่ากับอลูมิเนียมไม่ได้นะ แต่พอมันเป็น linear ที่เราไม่ต้องการเสียง เป็น linear เงียบที่เราไม่ต้องการเสียงด้วย มันก็เลยตัดเรื่องเรื่องนั้นออกไป เพราะว่ายังไงเสียงเราก็ไม่ได้ยินอยู่แล้วนะ ได้ยิน นะครับ แต่มันไม่ได้ดังเท่ากับตัวเก่า เรื่องสัมผัสก็โอเคนะ ถือเป็นสัมผัสที่ดีเลยนะครับ เมื่อเทียบกับราคานี้ อืม ก็ถือว่า NuPhy ครั้งนี้ทำได้ดี ผมเคยใช้ NuPhy ตัวเก่าๆอยู่ก็ จริงๆมันทำได้ดีนะ เออ แต่เปิดมาเขาเป็น low profile ที่ที่เคยเห็นนะ เปิดตัวแรกเขาเป็น low profile ที่ผมเคยเห็น มันก็เลยอาจจะยังไม่ตอบโจทย์เราเท่าไหร่ พอมันมีรุ่นใหม่ๆที่เข้ามาเป็น high profile แล้วก็ทรงนี้เนี่ย ราคามันก็ค่อนข้างสูง เพราะว่ามันเป็นอลูมิเนียม แต่ตัวนี้ผมค่อนข้างที่จะเข้าถึงได้ง่ายนะครับผม ในราคาประมาณ สามพัน กว่าๆนะ แล้วเรา pre-order มาด้วย ราคาก็จะเหลือประมาณ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ ซึ่งตอนนี้ pre-order หมดแล้วนะ แต่ของเข้ามาแล้วนะฮะ ใครสนใจก็สามารถไป ดูได้ที่ อ่า nuphy dot com dot co dot th อะไรสักอย่างหนึ่งนะ <laughs> ลองพิมพ์ไปดู NuPhy นะครับผม วันนี้ก็ ขอลาไปก่อน เพราะแสงแดดเข้าหน้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเป็นฝ้า <laughs> ไม่ได้ถ่ายที่สตูนะครับ ก่อนจากกันถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วย หรือว่าใครมีคีย์บอร์ดแนะนำ หรือว่ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้คีย์บอร์ดตัวนี้ก็ลองสอบถามกันมาได้นะ บางอย่างผมอาจจะไม่ได้พูดในคลิปนะฮะ เพราะว่าไม่รู้ การที่มาถามข้างล่างก็อาจจะไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้ารู้จะตอบให้นะครับ ช่องเราไม่ได้มีแต่เกมนะ มีรีวิวสินค้าด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ คราวหน้าจะเป็นสินค้าตัวไหนหรือว่ามีอะไรมาสนุกๆมาให้เล่นอีกก็อย่าลืมติดตามกันนะสำหรับวันนี้เซกิแล้ว NuPhy เจ็ดสิบห้า เอ้ย ต้องชื่อเต็ม nuphy kick 75 ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ แดดส่องหน้า มันจะกลายเป็นครึ่งหนึ่งเห็นปะ เอ้ย อันนี้ก็ถ่ายสวย นี่ เออว่ะ หรือว่าเราพูดใหม่ไหม จะได้แบบแสงส่องหน้าให้มันเท่ากัน ไม่เอา เหนื่อยแล้ว